สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนปี2568เดือนแห่งความเปลี่ยนแปลงและโอกาสดีๆที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะขอให้ทุกท่านกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายที่เต็มไปด้วยพลังแห่งโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และหากใครที่มีจิตใจบุญสุนทานอย่าลืมกดซุปเปอร์ตังค์เพื่อเสริมดวงบุญให้สูงยิ่งขึ้นหรือกดตะกร้าร้านค้าเพื่อเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความร่วมมือและความศรัทธาในสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะในเดือนนี้ชาวราศีเมทุนจะพบกับโอกาสครั้งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเข้ามาส่งพลังให้คุณทั้งทางการเงินและชีวิตส่วนตัว ผู้ที่ติดตามและเปิดใจรับสิ่งดีๆจะได้รับสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเหมือนกับว่าฟ้าส่งของข,องขวัญให้คุณอย่างตรงเวลาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณหลายด้านทั้งเรื่องการเงินการงานความรักและความสุขส่วนตัวสิ่งสำคัญคือการเปิดใจและเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว สำหรับท่านที่มีจิตใจบริสุทธิ์และชอบช่วยเหลือผู้อื่นบุญกุศลที่สะสมมาจะเริ่มส่งผลให้ชีวิตคุณมีความมั่นคงและโชคลาบไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสายเงินหมืน่นเงินแสนอาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับคุณเพราะจักรวาลกำลังสนับสนุนและพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานเพื่อคุณในเดือนนี้ค่ะอย่าลืมสวดมนต์หรือทำบุญตามความศรัทธาของคุณเพื่อเสริมพลังให้โชคลาบนั้นคงอยู่และไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ควรตั้งใจฟังเสียงภายในใจของตัวเองให้เวลาสำหรับการไตร่ตรองสิ่งต่างๆรอบตัวเพราะบางครั้งสัญชาตญาณและความรู้สึกภายในสามารถนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวกำลังเตือนและชี้ทางให้คุณได้รับโอกาสดีๆหากคุณสามารถรับฟังและเชื่อมั่นในสัญชาตญาณเหล่านั้นโชคลาภและสิ่งดีๆจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่เหมาะกับการเสริมบารมีและทำบุญให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์การแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาการช่วยเหลือหรือการทำบุญจะช่วยส่งพลังดีๆกลับมาหาคุณอย่างมหาศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมองเห็นและตอบสนองความตั้งใจดีของคุณอย่างชัดเจนทุกการกระทำที่บริสุทธิ์จะถูกสังเกตและสนับสนุนชาวราศีเมถุนอาจพบว่าช่วงนี้มีโอกาสพิเศษเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเข้ามาอย่างต่อ ่อเนืงการลงทุนหรือการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นการบริหารจัดการทรัพย์สินอย่างมีสติจะช่วยให้คุณได้รับผลกำไรและโชคลาภอย่างยั่งยืนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งสัญญาณเล็กๆให้คุณรู้ว่าควรทำอะไรต่อไป ในเรื่องความรักและความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่มีคู่แล้วจะมีช่วงเวลาที่อบอุ่นและเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยส่งพลังบวกให้ความสัมพันธ์ของคุณแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นส่วนผู้ที่ยังโสดเดือนนี้อาจเป็นเดือนแห่งโอกาสพิเศษที่พบเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดคิด หากคุณเปิดใจและมีความเชื่อในโชคชะตาจะพบว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆจะนำความสุขและโชคลาภมาให้ในทุกเช้าของเดือนนี้ชาวราศีเมทุนควรเริ่มวันด้วยการสวดมนต์หรืออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นการเสริมพลังให้ตัวเองและดึงดูดโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่องการทำสมาธิและการตั้งเจตนาในสิ่งดีๆจะช่วยให้คุณรับรู้โอกาสและสัญญาณจากจักรวาลได้ชัดเจนมากขึ้น นอกจากนี้การเดินทางหรือการไปรยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณได้รับพลังบวกและเสริมโชคลาภทางการงานความสุขส่วนตัวการเปิดใจและรับรู้ถึงสิ่งดีๆที่เข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมและมีความสุขอย่างแท้จริง ในเดือนนี้ชาวราศีเมทุนอาจรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจและพลังสร้างสารรค์เพิ่มมากขึ้นการทำสิ่งที่รักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆจะได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลสิ่งดีๆจะค่อยๆเข้ามาในชีวิตของคุณและทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและเต็มไปด้วยพลัง ไม่เพียงแต่เรื่องโชคลาภและความสําเร็จในชีวิตประจําวันชาวราศีเมทุนยังควรใส่ใจเรื่องสุขภาพใจและร่างกายการดูแลตัวเองการพักผ่อนเพียงพอและการสร้างสมดุลในชีวิตจะช่วยให้พลังบวกไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องการให้เวลากับตัวเองและครอบครัวจะช่วยให้คุณรับรู้ถึงความสุขที่แท้จริงและความอิ่มเอมในชีวิต สิ่งที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้คือความเชื่อมั่นในตัวเองและการเปิดใจรับสิ่งดีๆที่เข้ามาหากคุณมีความตั้งใจดีมีจิตใจบริสุทธิ์และเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคลาภและความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องช่วงเวลานี้เป็นโอกาสทองสำหรับชาวราศีเมถุนที่จะสร้างชีวิตใหม่ให้เต็มไปด้วยความสุขความมั่งคัง่งและความสำเร็จ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนในปีพุทธศักราช2568นี้ถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในชีวิตหลายสิ่งที่เคยนิ่งเงียบจะเริ่มเคลื่อนไหวหลายประตูที่เคยปิดจะเริ่มเปิดออกโดยอิทธิพลของดาวใหญ่หลายดวงโดยเฉพาะดาวพระหัสสปดีดาวเสาและดาวมฤตยูจะเข้ามาส่งผลต่อดวงชะตาในแง่มุมต่างๆซึ่งแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดอ่านอย่างละเอียดด้านล่าง ด้านการงานปีนี้การงานของคุณจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงดาวพระรหัส,สป,ปดีโคจรส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหญ่หรือการโยกย้ายที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในช่วงกลางปีถึงปลายปีโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการสื่อสารการเจรจาการเขียนงานออนไลน์การเป็นโค้ดครูนักการตลาดหรืองานที่ใช้ไหวพริบเป็นพิเศษ จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากคนที่กำลังมองหางานใหม่มีเกณฑ์จะได้งานจากการแนะนำของผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงหรืออาจได้รับโอกาสโดยไม่คาดคิดเช่นมีคนมาทาบทามตยตรงดังนั้นควรเปิดใจและเตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอด้านการเงินปีนี้การเงินของคุณจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงดาวพรหัสสป,ปดีโคจรส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานใหม่โปรเจกต์ใหญ่ หรือการโยกย้ายที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในช่วงกลางปีถึงปลายปีโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการสื่อสารการเจรจาการเขียนงานออนไลน์การเป็นโค้ดครูนักการตลาดหรืองานที่ใช้ไหวพริบเป็นพิเศษจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากคนที่กำลังมองหางานใหม่มีเกณฑ์จะได้งานจากการแนะนำของผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงหรืออาจได้รับโอกาสโดยไม่คาดคิดเช่น มีคนมาทับทามโดยตรงดังนั้นควรเปิดใจและเตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอด้านความรักสำหรับผู้ที่มีคู่หรือมีครอบครัวความสัมพันธ์ในปีนี้มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นหากเคยมีปัญหาในอดีตจะเริ่มปรับความเข้าใจกันได้ความรักจะมีความลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้นผู้ใหญ่ในครอบครัวจะให้การสนับสนุนอย่างดีมีโอกาสวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาวหรือบางคนอาจได้เลิกแต่งงานหรือไม่บุตร ในทางกลับกันหากความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีปัญหาลึกซึ้งมานานปีนี้อาจเป็นปีแห่งการตัดสินใจคือเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ไม่ว่าจะเป็นทางใดผลลัพธ์จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางการทำงานหรือผ่านสื่อออนไลน์โดยเฉพาะในช่วงกลางปีเป็นต้นไปมีเกณฑ์จะเจอคนอายุมากกว่าหรือมีวุฒิภาวะสูงที่สามารถให้คำปรึกษาและสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตได้ ด้านสุขภาพสุขภาพโดยรวมในปีนี้ถือว่าใช้ได้แต่ต้องระวังอาการจากความเครียดหรือความเหนื่อยล้าสะสมเช่นปวดศีรษะนอนไม่หลับปวดเมื่อยเรื้อรังหรือระบบทางเดินอาหารไม่ปกติผู้ที่มีโรคประจำตัวควรระวังอาการกำเริบในช่วงไตรมาสที่2ของปีและควรหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้ควรใส่ใจสุขภาพจิตใจด้วยหาเวลาพักผ่อนทำสมาธิออกกำลังกายแบบผ่อนคลาย เช่นโยคะเดินออกกำลังกายหรือเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติจะช่วยให้ฟื้นตัวได้ไวและมีพลังมากขึ้นด้านโชคลาภและการเสี่ยงปีนี้มีเกณฑ์โชคลาภแบบฟลุกๆโดยเฉพาะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบ,บูชาหรือบุญเก่าที่เคยแจ้งมาจะส่งผลให้ได้โชคเล็กๆน้อยๆหรือมีไรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝันหากจะเสี่ยงโชคควรพึ่งพาจังหวะที่มาพร้อมกับฝันแม่น ลางสังหรณ์หรือมีผู้ใหญ่มาเตือนมาแนะนําทิศที่ให้โชคคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศใต้ตัวเลขมงคลประจําปีคือ3 5 6และ9อย่างไรก็ตามควรเล่นแต่พอประมาณอย่าหวังรวยทางลัดเพราะโชคลาภที่มาเร็วอาจหายเร็วเช่นกันคําแนะนําในการเสริมดวง1 ควรหมั่นทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาการบริจาคหนังสือสื่อการเรียนหรือทุนการศึกษาจะช่วยส่งเสริมให้มีปัญญาและได้รับข่าวดีในหน้าที่การงาน 2. ทํทำบุญปล่อยปลาหรือไถ่ชีวิตสัตว์ในวันพุธจะช่วยลดเคราะห์ลดภัยเพิ่มเมตตา 3. บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิหรือปางตรัสรู้จะช่วยให้จิตใจสงบและมีพลังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ 4. ให้ไหวพระเสาและพระพฤหัสบดีเพื่อเสริมดวงปัญญาและความมั่นคงสรุปภาพรวมปีพุทธศักราช2568นี้สําี้สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนถือเป็นปีที่ชีวิตร่อมขยับขยายไปในทางที่ดีมีทั้งโอกาสและความท้าทายอยู่ในเวลาเดียวกันการงานมีการพัฒนาการเงินไหลเวีนดีแต่ต้องรู้จักบริหารความรักมีความมั่นคงมากขึ้นสุขภาพควรดูแลต่อเนื่อง โชคลาบมาแบบไม่คาดฝันสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลทั้งในด้านวัตถุและจิตใจหากทำได้ชีวิตจะมีความสุขความสำเร็จและความมั่นคงอย่างยั่งยืนในปีนี้ ดวงการงานและดวงการเงินของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในช่วงต้นปีพุทธศักราช2568นี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเริ่มมีความเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการหาไรายได้ดาภรุหัสบดีที่โคจรอ,อยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมด้านปัญญาการเรียนรู้และการวางแผนระยะยาวส่งผลให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเริ่มมีวิสัยทัศน์และแผนการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันดาวเสารที่เป็นดาวแห่งวินยัยและความมั่นคงยังคงมีอิทธิพลทำให้คุณต้องอดทนหนักแน่นและทำงานด้วยความภาคเพียรอย่างไม่ย่อท้อซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ในด้านการงานช่วงต้นปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่งานเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการเขียนการเจรจาการตลาดออนไลน์งานบริการหรืองานที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนจํานวนมากถือเป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวและไหวพริบที่มีอย่างเต็มที่ โอกาสในการแสดงศักยภาพจะมาถึงคุณอย่างไม่คาดฝันงานบางอย่างที่เคยเงียบหรือเคยถูกเลื่อนออกไปจะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นซึ่งอาจทำให้คุณต้องแบกรับความรับผิดช,ชอบมากกว่าเดิมแต่ก็แลกมากับโอกาสเติบโตที่ชัดเจน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำในช่วงต้นปีนี้อาจมีความกดดันบ้างจากเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาแต่หากคุณตั้งใจและไม่วันไหวต่ออุปสรรคจะได้รับการยอมรับและเป็นที่ไว้วางใจมากขึ้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัสที่เศษในช่วงไตรมาสแรกโดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์ในสายงานเดิมมานานหรือมีผลงานโดดเด่นในปีที่ผ่านมา ผู้ที่ทําธุรกิจส่วนตัวจะมีจังหวะในการขยับขยายกิจการหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการสื่อสารหรือสินค้าที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่จะมีแนวโน้มเติบโตดีมากมีโอกาสพบพุ้นส่วนหรือพันธมิตรที่ดีหรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มีบารามีช่วงต้นปีนี้ควรเน้นเรื่องการวางกลยุทธ์และการประชาสัมพันธ์เพราะสิ่งเหล่านี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต ในด้านการเงินช่วงต้นปีถือเป็นช่วงที่ต้องรู้จักการวางแผนและการจัดการอย่างมีระบบเพราะถึงแม้จะมีรายได้เข้ามาหลายทางแต่รายจ่ายก็จะมีมากเช่นกันโดยเฉพาะรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวบ้านการซ่อมแซมทรัพย์สินหรือค่ารักษาพยาบาลของคนใกล้ชิดดังนั้นจึงต้องบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบไม่ควรใช้จ่ายโดยไม่จําเป็นและควรมีเงินสํารองไว้ใช้ยามฉุกเฉินเสมอ รายได้ในช่วงต้นปีจะมาทั้งงานประจํางานเสริมและการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรฝากความหวังไว้กับโชคลาภมากเกินไปควรใช้ความสามารถความรู้และการวางแผนเป็นหลักจึงจะทําให้ฐานะทางการเงินมั่นคงขึ้นบางคนอาจได้รับเงินคืนจากลูกหนี้เงินที่เคยค้างจ่ายหรือค่าคอมมิชชั่นจากงานเก่าๆที่เคยทําไว้ในปีที่ผ่านมาถือเป็นผลบุญที่ย้อนกลับมาตอบแทนในช่วงต้นปีนี้ ผู้ที่ลงทุนในหุ้นธุรกิจหรือตลาดออนไลน์ควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจเพราะแม้จะมีโอกาสทำกำไรแต่ก็มีความผันผวนสูงหากหวังผลระยะยาวจะปลอดภัยกว่าการเล่นระยะสัน้น หากวางแผนเรื่องการเงินดีๆช่วงต้นปีนี้จะเป็นช่วงสะสมทุนเพื่อใช้ต่อยอดในครึ่งปีหลังไม่ควรใจร้อนหรือรีบเร่งเกินไปเพราะการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนในปีนี้จะค่อยๆดีขึ้นตามจังหวัดของความอดทนและการลงมือทำด้วยตัวเอง โดยสรุปแล้วต้นปีพุทธศักราช2,568นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการลงมือเริ่มต้นวางรากฐานและสร้างอนาคตของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนอย่างแท้จริงหากคุณมีความตั้งใจจริงไม่กลัวเหนื่อยและพร้อมปรับตัวตามสถานการณ์คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงให้แก่ทั้งการงานและการเงินได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตอันใกล้นี้ ดวงชะตาด้านความรักและสุขภาพของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนในปีพุทธศักราช2568นี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างลึกซึง้งทั้งในมิติของหัวใจและร่างกายปีนี้ดาวหลายดวงโคจรเข้ามาส่งอิทธิพลต่อเรือนคู่ครองและเรือนสุขภาพของชาวเมทุนทำให้ทั้งสองด้านนี้มีความโดดเด่นมีทั้งเรื่องที่น่าย,ยินดี และเรื่องที่ครอนระวังควบคู่กันไปในด้านความรักปี2568นี้เป็นปีที่เปิดโอกาสให้คนเกิดในลัคนาราศีเมถุนได้พิจ,จารณาเรื่องหัวใจอย่างจริงจังโดยเฉพาะผู้ที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วความรักในปีนี้จะค่อยๆเติบโตและมั่นคงขึ้นไปตามลำดับมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนชีวิตร่วมกันในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น<ๆ>เช่นการหมันหมายการแต่งงานหรือการมีบุตร ผู้ที่เคยห่างเหินหรือมีปัญหากันในอดีตปีนี้จะมีโอกาสในการปรับความเข้าใจและเยียวยาความสัมพันธ์อย่างสงบสุขโดยเฉพาะช่วงกลางปีเป็นช่วงที่ดวงดาวหนุนเสริมความเมตตาและความเข้าใจกันเป็นพิเศษคำพูดการสื่อสารและการรับฟังจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ความรักแน่นแฟนขึ้นแต่ในอีกด้านหนึ่งหากความรักของคุณเต็มไปด้วยความอึดอัด ขาดความสุขหรือมีการกระทบกระทันมาอย่างต่อเนื่องปีนี้จะเป็นปีที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังมีความเป็นไปได้ที่จะเลือกตัดสินใจครั้งสำคัญอาจเป็นการห่างกันสักพักหรือแม้กระทั่งการยุติความสัมพันธ์เพื่อเริ่มต้นใหม่หากเป็นเช่นนั้นดวงดาวจะไม่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวแต่จะส่งคนที่ดีกว่าเหมาะสมกว่าเข้ามาในจังหวะชีวิตภายหลังอย่างไม่คาดคิด สำหรับคนโสดปีนี้คือปีแห่งการเปิดใจและเปิดประตูสู่ความสัมพันธ์ใหม่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนจะมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่โดดเด่น เป็นปีที่คุณจะมีผู้คนเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้นโดยเฉพาะจากวาดวงการงานการเรียนรู้หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถมีโอกาสสูงที่จะพบรักกับคนที่มีความคิดคล้ายกันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนอย่างลึกซึ้งทำให้เกิดความประทับใจและสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็ว ความรักปีนี้ไม่หวือหวาแต่จริงใจยั่งยืนและเป็นการรักที่เข้าใจกันจากภายในไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้มีพื้นฐานมาจากความเป็นมิตรภาพความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีอาจเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ค่อยๆเติบโตเป็นความรักหรือจากการช่วยเหลือกันในเวลายากลำบากผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวก็มีแนวโน้มจะสนับสนุนและให้พรกับความรักของคุณในปีนี้ด้วย ในด้านสุขภาพปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายและจิตใจอย่างจริงจังแม้ว่าโดยรวมแล้วสุขภาพจะไม่มีเรื่องร้ายแรงแต่ก็มีเกณฑ์ของอาการป่วยที่เกิดจากความเครียดการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือการใช้ร่างกายอย่างหนักโดยไม่ดูแลตัวเองให้ดีโดยเฉพาะในช่วงต้นปีและปลายปีจะมีโอกาสเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆจากระบบทางเดินอาหารความดันโลหิต หรือกล้ามเนื้อเช่นปวดหัวปวดหลังปวดไหล่ซึ่งล้วนมีสาเหตุมาจากการทำงานหนักและพักผ่อนน้อยผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเช่นเบาหวานความดันหรือโรคกระเพาะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษยาละเลยการตรวจสุขภาพหรือการกินยาอย่างต่อเนื่องการปรับพฤติกรรมเล็กๆน,น้อยๆเช่นการนอนให้เพียงพอการดื่มน้ำมากขึ้นการออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้านสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามในปีนี้เพราะดาวบางดวงอาจส่งผลให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนง่ายเกิดความวิตกกังวล ครียดหรือคิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งหากไว้จัดการกับอารมณ์ให้ดีอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและการตัดสินใจในเรื่องอื่นๆของชีวิตวิธีการดูแลสุขภาพจิตที่เหมาะกับชาวเมทุนคือการทำสมาธิฝึกจิตใจให้นิ่งอ่านหนังสือธรรมะฟังเสียงธรรมบรรยายหรือหากิจกรรมที่สร้างสมาธิ เช่นปลูกต้นไม้เขียนไดอารี่วาดภาพหรือเดินออกกำลังกายกลางธรรมชาติสิ่งเหล่านี้จะช่วยชะล้างความว้าหุ่นในใจและทำให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้นในปีนี้ชาวลัคนาราศีเมถุนยังควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากของมีคมหรือความประมาทในการเดินทางเช่นการลื่นล้มการโดนของร้อนลวกหรือการขับรถโดยไม่ระมัดระวัง ควรหลีกเลี่ยงการขับรถเวลากลางคืนหรือในช่วงที่อารมณ์ไม่มั่นคงเพราะอาจทำให้เสียสมาธิได้โดยสรุปแล้วด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนในปี2568นี้ คือปีแห่งการเติบโตและแจนตัดสินใจบางคนได้เริ่มต้นใหม่บางคนได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญส่วนด้านสุขภาพคือปีแห่งการฟื้นฟูและปรับสมดุลหากคุณใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีทั้งร่างกายและจิตใจคุณจะสามารถผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นคงและมีพลังพร้อมรับความสำเร็จและความสุขในทุกด้านของชีวิตต่อไปในอนาคตเคล็ลับการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีพุทธศักราช2560 แนี้เป็นสิ่งที่สําคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยเสริมพลังชีวิตเสริมโชคลาภเสริมบารมีและเปิดทางให้กับความสําเร็จในด้านต่างๆโดยเฉพาะในปีนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับดวงชะตาอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพจึงจําเป็นอย่างยิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนควรหันมาให้ความสําคัญกับการเสริมดวงให้ตรงกับจริตของตนเองและตามพลังของดวงดาวที่โคจรอ,อยู่ในเรือนสําคัญของชีวิตการเสริมดวงสําหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศ สีเมถุนในปีนี้ควรมุ่งเน้นไปที่การเสริมปัญญาเมตตาวาจาและการสื่อสารเพราะพื้นฐานของชาวเมทุนเป็นคนมีไหวพริบพูดเก่งเข้าใจคนอื่นง่ายชอบการเรียนรู้และชอบเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเคล็ดลับที่จะแนะนําต่อไปนี้จึงออกแบบมาเพื่อหนุนเสริมศักยภาพที่ดีในตัวคุณพร้อมทั้งปรับความสมดุลให้กับจุดอ่อนของดวงชะตาในช่วงปีนี้ข้อแรกคือการเสริมดวงด้วยบุญแห่งปัญญาเนื่องจากปีนี้เป็นปีที่ดวงปัญญาเปิดมีเกณฑ์สาเร็จจากการเรียน รู้การสอบแข่งขันหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆจึงควรหมั่นทําบุญเกี่ยวกับการศึกษาเช่นบริจาคหนังสือส่งเสริมการเรียนของเด็กยากไร้มอบทุนการศึกษาหรือถวายหนังสือธรรมะแก่พระสงฆ์หรือห้องสมุดวัดสิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดทางให้กับความรู้ใหม่ๆและทําให้การตัดสินใจในเรื่องต่างๆมีความเฉียบคมและถูกทิศถูกทางยิ่งขึ้นข้อที่2คือการเสริมดวงด้วยการบูชาพระปัญญาบารามีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนควรหมั่นกราบไหว้บูชาพระ พระพุทธรูปปางป่าเลไลหรือปางเทศนาหรือถ้าไม่สะดวกก็ให้สวดมนต์บทพาหงมหาการบทชัยปรีดและบทสวดมนต์ที่เสื่อมเมตตาและสติปัญญาในทุกวันพระหรือตอนเช้าจะช่วยให้จิตใจสงบมีสมาธิพร้อมรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่จะนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดีขึ้นข้อที่3คือการสวดมนต์บูชาดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจําตัวของชาวเมทุนควรตั้งจิตอธิษฐานในวันพุธโดยเฉพาะวันพุธกลางคืนให้จุดทูปสี่ดอกบูชาด้วยน้ำเปล่าและผละ มและสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังคคุณพร้อมทั้งบทอิติปิโสภควานำจิตไปตั้งมั่นที่ความเมตตาและความรอบรู้บางคนอาจเลือกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาซึงตรงกับวันพุธก็จะเป็นสิริมงคลมากข้อที่4ี่คือการหมั่นรักษาศีลโดยเฉพาะศีลห้าให้ครบถ้วนในทุกวันซึ่งจะช่วยให้คุณมีวาจาน่าเชื่อถือมีเสน่ห์มีอำนาจในการเจรจาการพุดธของคุณจะมีพลังที่ทําให้คนคล้อยตามสนับสนุนหรือช่วยเหลือโดย ไม่ต้องร้องขอถือเป็นการเสริมบุญแห่งการพูดซึ่งสําคัญอย่างยิ่งสาหรับชาวเมทุนข้อที่5คือการปล่อยปลาไหลหรือปลาดุกในวันพุธโดยเฉพาะถ้าปล่อยจํานวน9้าตัวจะช่วยให้ชีวิตลื่นไหลมีช่องทางออกจากปัญหาไม่ติขดขัดและเสริมโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิดการปล่อยสัตว์น้ําเป็นการสร้างบุญที่เกี่ยวกับชีวิตจะทําให้ปัญหาหนักกลายเป็นเบาและสิ่งที่เคยชะงักงานจะเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นข้อที่6คือการบริจาคสิ่งของที่เกี่ยวกับการเดินทางการสื่อ หรือการแพทย์เช่นรถเข็นคนพิการเครื่องช่วยฟังวิทยุหนังสือเสียงหรือบริจาคเงินซื้อรถพยาบาลหรือรถรับส่งนักเรียนสิ่งเหล่านี้จะเสริมดวงให้คุณเดินทางปลอดภัยติดต่อสื่อสารได้รับรื่นและมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอข้อที่7คือการอยู่ในแวดล้อมของธรรมะหรือธรรมชาติให้มากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงที่คุณรู้สึกอ่อนล้าหมดแรงหรือท้อแท้ควรหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรืออย่างน้อยที่สุดคือเดินอยู่กับธรร รรชเช่นป่าน้ำตกทะเลภูเขาเพื่อชำระพลังลบออกจากใจและรับพลังใหม่เข้าสู่ชีวิตชาวแม่ทุนมักจัดฟื้นตัวไวหากได้อยู่กับธรรมชาติและแสงแดดที่อ่อนโยนข้อที่8คือการสวมใส่สีเสริมดวงในวันต่างๆเช่นวันจันทร์ใส่สีเขียวเพื่อเสริมพลังการเจรจาวันอังคารใส่สีฟ้าหรือสีเทาเพื่อสงบจิตใจวันพุธใส่สีขาวหรือชมพูเพื่อเสริมเมตตาวันพฤหัสใส่สีส้มทองเพื่อเสริมปัญญาวันศุกร์ใส่สีฟ้าอ่อน เพื่อเปิดพลังความรักวันเสาร์ใส่สีม่วงเพื่อป้องกันเคราฟและวันอาทิตย์ใส่สีแดงเพื่อเพิ่มพลังและความมั่นใจข้อสุดท้ายคือการหมั่นอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นประจำทุกเดือนโดยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้จงส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยผูกพันกันมาแต่ปางก่อนขอให้ท่านอาหสิกรรมซึ่งกันและกันแล้วขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากอุปสรรคทางการเงินการงานความรักและโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดนี่คือเคล็ดที่เรีย ง่ายแต่มีพลังสูงมากหากทําต่อเนื่องตลอดปีจะช่วยเปลี่ยนพลังของกาลบให้กลายเป็นแรงส่งให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงกล่าวโดยสรุปแล้วการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมทุนในปีพุทธศักราช2568นี้คือการเสริมปัญญาเสริมเมตตาเสริมวาจาเสริมสมาธิและเสริมบุญด้วยความสม่ําเสมอหากทําได้ตามนี้อย่างต่อเนื่องดวงชะตาจะมีความมั่นคงโชคลาภจะไหลามาอย่างสม่ําเสมอศัตรูจะเบาบางลงความรักจะร่ารื่นขึ้น สุขภาพจะแข็งแรงและจิตใจก็จะสงบนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนขออำนาจคุณแห่งจักรวาลพลังแห่งดวงดาวและแรงแห่งบุญกุศลที่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนได้สั่งสมมาแต่อดีตชาติตลอดจนความดีงามที่ได้กระทำไว้ในปัจจุบันนี้ได้รวมพลังกันส่งผลให้ปีพุทธศักราช2568นี้ กลายเป็นปีทองปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นปีแห่งความโชคดีไม่มีสิ้นสุดและเป็นปีที่ทุกความตั้งใจของคุณได้บังเกิดผลอย่างสมบูรณ์ขอให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีนี้ได้พบเจอกับโอกาสทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ได้พบผู้ใหญ่ใจดีที่คอยอุปถัมภ์สนับสนุนให้เติบโต มีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสายขอให้มีจังหวะที่ดีในการลงทุนขอให้ทุกเม็ดเงินที่คุณใช้ไปก็เกิดดอกผลเป็นหลายเท่ากลับคืนมาพร้อมโชคลาภอย่างไม่คาดฝันขอให้คุณได้งานที่ดีมีตำแหน่งที่สูงมีลูกค้าหรือผู้ร่วมงานที่เข้าใจให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ได้คู่ค้าและมิสหายที่มีคุณธรรมร่วมกันสร้างผลประโยชน์ที่มั่นคงและยั่งยืนขอให้ความคิดของคุณเฉียบคมเห็นช่องทางในการทำกำไรอย่างชาญฉลาดคำพูดของคุณมีอำนาจทำให้ผู้คนเชื่อมั่นเกิดเป็นแรงดึงดูดให้โชคลาภไหลมาอย่างไม่ขาดสายขอให้ในปีนี้มือที่จับอะไรก็กลายเป็นเงินจับอะไรก็กลายเป็นทอง ความคิดใดที่วางแผนไว้ขอให้สำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดายทุกการตัดสินใจขอให้แม่นยำไม่พลาดเป้าทำให้เกิดผลตอบแทนที่เกินคาดขอให้คุณมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมีวิสัยทัศน์กว้างไกลจนเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์แม้ยามที่คนอื่นมองไม่เห็นขอให้ชีวิตของคุณมั่งมีเงินทองมีบัญชีที่ตัวเลขเพิ่มพูนไม่หยุด มีรายรับมากกว่ารายจ่ายทุกเดือนมีทรัพย์สินที่งอกเงยมีที่ดินทรัพย์มรดกหรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาวขอให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่งขอให้ทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมาคุณจะได้ยินข่าวดีได้รับโอกาสใหม่ได้พบเจอคนที่นำความร่ำรวยมาสู่ชีวิตขอให้คุณเป็นเศรษฐีผู้มีจิตใจกว้างขวางมีเมตตา และไม่ขาดผู้คนรับใครเคารพยกย่องความร่ำรวยของคุณขอให้มั่นคงไม่ผันผวนไม่สั่นคลอนขอให้ไม่เพียงแค่มีทรัพย์สินเงินทองแต่ยังมั่งคั่งในน้ำใจมิตรภาพและครอบครัวที่อบอุ่นซึ่งถือเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐยิ่งในชีวิตขอให้คุณได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่และได้ใช้ความมั่งคั่งของคุณ เพื่อเติมเต็มความฝันของตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นที่ขาดโอกาสขอให้คุณเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้างและได้รับแสงสว่างตอบกลับมาจากฟ้าอย่างไม่สิ้นสุดขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณที่เกี่ยวกับความสำเร็จความร่ำรวยและความมั่งคั่งในปีพุทธศักราช2568นี้ จงสำเร็จโดยเร็วสำเร็จโดยราบรื่นและสำเร็จด้วยความสุขใจทุกประการเทินขอให้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเฉิดชฉา,ายดุดดาวประกายพฤกมีวาสนาอันมั่นคงมีโชคลาบเป็นเงาตามตัวมีทรัพย์มากพอเลี้ยงตนและเผื่อแผ่สู่ผู้อื่นขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการพลิกฟื้นชีวิตขึ้นสู่จุดสูงสุด เป็นปีที่น่าจดจําตลอดการว่าเป็นปีที่คุณกลายเป็นผู้มัง่งคั่งทั้งทรัพย์สินและจิตใจอย่างแท้จริงเทิน